มินิไมค์ไร้สายสัญญาณแรงเกินตัว มาพร้อมกับฟังก์ชันจุกๆ เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ ใช้งานได้ทุกรูปแบบ รองรับการทำงานของทุก device
ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์
จะมีการบล็อกทุกทิศทางนะครับของกำแพง ตอนนี้อยู่ที่หน้าลิฟต์ชั้นสองนะครับ ก็จะมีกล่องมีอะไรบล็อกสัญญาณอยู่นะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตร หกสิบ เมตร แปดสิบ เมตรนะครับผม รองรับทุกการเชื่อมต่อด้วยตัวแปลงสัญญาณทั้งอนาล็อกและดิจิตอล ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไหนๆก็สามารถทำงานได้อย่างไม่สะดุดแน่นอน เจ้า เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ นี้นะครับ มาพร้อมกับเคสขนาดเล็ก วัสดุจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ขนาดกระชับมือเล็กเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม พร้อมกับ Quick Charge Type C ซึ่งเจ้าเคสตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบแม่เหล็ก ซึ่งระบบแม่เหล็กดูดแรงมาก แล้วมาพร้อมกับไฟบอกสถานะนะครับ การชาร์จนะครับทั้งสามไมค์แล้วก็สถานะของตัวเคสเองนะครับ ก็จะมีบอกว่าคงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเจ้า เซเว่น Ryms นะครับ ถึงเห็นกล่องเล็กๆแบบนี้ ตัวกล่องชาร์จนะครับ ความจุถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง สอง ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งนะครับ เจ้าตัวไมค์ทั้งคู่เนี่ยครับ สามารถใช้ได้สูงสุดถึง เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเลยนะครับผม ในเรื่องของการเชื่อมต่อจะมาในระบบของ Plug and Play นะครับ เพียงแค่เราหยิบออกมานะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ จะมีการบอกสถานะของตัวไมค์นะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีการเชื่อมต่อไฟจะกระพริบนะครับ เมื่อเราหยิบมาใช้แล้ว ตัวสัญญาณตัวนี้นะครับ ก็จะนิ่ง แล้วก็บอกสถานะการเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนของเจ้าลูกเล่นพิเศษของ เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ นี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับฟีเจอร์สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ห้าจุดสาม วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราจะทำการกดปุ่ม Bluetooth ด้านข้างตัวนี้นะครับ ค้างไว้จนกว่าสัญญาณ Bluetooth ด้านบนนี้จะกระพริบนะครับผม ให้มาทำการเปิดนะครับ ในส่วนของตัว Bluetooth จะเจอนะครับ อุปกรณ์ที่ชื่อว่า เซเว่น Ryms iRay ดี ดับเบิลยู สิบ ขึ้นมานะครับ ทำการเชื่อมต่อ และเราจะสามารถใส่เพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอป Music ต่างๆ YouTube หรือว่าจะเป็นเพลงที่เราโหลดมา หรือจะเป็นในส่วนของ Sound Effect นะครับ เราสามารถกด Effect นะครับ ขณะที่เราทำการไลฟ์ได้เลย จะมีการเดินเข้าไปในอาคารนะครับ ก็จะมีการบล็อกสัญญาณด้วยกำแพงหรือวัสดุต่างๆนะครับผมครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ
ก็จะเป็นการ test สัญญาณเสียงนะครับของเจ้าไมค์ เซเว่น Ryms นะครับ ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับผมตอนนี้นะครับผมมาอยู่ตรงหน้าห้องครัวนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องครัวนะครับ ทดสอบเสียงสัญญาณของเจ้าไมค์ เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ จะมีการบล็อกทุกทิศทางนะครับของกำแพง เรามาดูกันนะครับว่าสัญญาณมันยังดีอยู่ไหมนะครับ
โอเคครับ ทดสอบนะครับตอนนี้เดินขึ้นมาชั้นสองห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมชั้นสอง เดินขึ้นมาชั้นสองอาคารนะครับ มีการบล็อกของกำแพงทุกทิศทางนะครับ จะทดสอบเสียงนะครับของเจ้าไมค์ เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับว่าสัญญาณโอเคอยู่ไหมนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับ จะเป็นห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมชั้นสองของทางออฟฟิศของ Advanced Photo Systems นะครับ ตอนนี้
มาเช็คสัญญาณเสียงกันนะครับว่าสัญญาณดีอยู่ไหมนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ชั้นสองนะครับ ครับผม โอเคครับ เช็คสัญญาณเสียงนะครับ ในส่วนของไมค์ เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ในโหมดปกติ ตอนนี้นะครับมาอยู่กันที่ห้องถ่ายคอนเทนต์ของทาง Advanced Photo Systems นะครับผม มาลองดูกันนะครับว่าสัญญาณเสียงของเจ้าไมค์ เซเว่น Ryms ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับยังคงดีอยู่ไหมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสองนะครับ
ทดสอบเสียงนะครับ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่หน้าลิฟต์ชั้นสองนะครับ ทดสอบสัญญาณเสียงนะครับไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับผม ตอนนี้นะครับจะทำการขึ้นชั้นสามนะครับ
ทดสอบสัญญาณเสียงนะครับ ไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับชั้นสามสัญญาณยังดีอยู่ไหม ในชั้นสามนะครับก็จะมีในส่วนของสต็อกของลังต่างๆนะครับบังนะครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสามนะครับ ทดสอบเสียงสัญญาณของเจ้าไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ตรงหน้าลิฟต์ ชั้นสามนะครับ
สังเกตเห็นนะครับก็จะมีกล่องมีอะไรบล็อกสัญญาณอยู่นะครับในส่วนของสต็อกต่างๆนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับว่าสัญญาณเสียงตัวนี้ ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ กับเจ้าไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับผม โอเคเรามาถึงสุดห้องสต็อกแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสัญญาณเสียง จะดีแค่ไหนนะครับทางพี่ ตากล้องนะครับสัญญาณแจ้งว่าสัญญาณก็ยังคงดีอยู่ไกลกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าไกลไม่ได้นะครับ <laughs> เสียงตอนนี้สุดห้องนะครับ
ก็ถ้าเท่าที่ดูนะครับ คาดว่าเสียงก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับผมนี่นะครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับเจ้าตัวรับสัญญาณนะครับ จะมาพร้อมกับไฟสถานะนะครับ บอกการเชื่อมต่อของไมค์นะครับ ทั้งสองตัว พร้อมกับตัวสถานะของไฟบลูทูธนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับสำหรับการชาร์จในกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับด้านบนนะครับ ปุ่มวงกลมตัวนี้ครับจะเป็นปุ่ม control นะครับ ความดังของเสียง แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพอร์ตที่เป็น สามจุดห้า นะครับแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ เนาะเอาไว้เสียบกับหูฟังนะครับผม แล้วก็จะมีรูชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับ สามารถชาร์จโดยตรงผ่าน ยู เอส บี Type C ได้เลย ส่วนของตัวส่งสัญญาณนะครับ มีขนาดค่อนข้างเล็กเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีในส่วนของตัวไฟบอกสถานะ เวลาเราอยู่ในโหมดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงปกตินะครับ ระบบ noise cancelling ไฟสีฟ้านี้จะเป็นการบอกสถานะการเชื่อมต่อนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม pairing นะครับ กดนิ้วไมค์นะครับผม แล้วก็เป็นโหมดต่างๆนะครับ ที่เราเลือกปรับด้านล่างนะครับจะเป็นพอร์ตสำหรับในกรณีที่เราแบตเตอรี่หมดนะครับ สามารถชาร์จผ่าน Type C ได้ และที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ ตัวพอร์ต Type C เนี่ยครับเราสามารถหาตัวแปลงสัญญาณพวกนี้นะครับ ที่เป็นตัว Type C to สามจุดห้า นะครับทำการเสียบเข้าไปเพื่อแปลงสัญญาณนะครับทำการมอนิเตอร์เสียงจากไมค์ได้เลยโดยตรง อันนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวไมค์นี้นะครับจะมีการรับสัญญาณเสียงนะครับแบบ Omnidirectional นะครับ คุณภาพเสียงในการบันทึกนะครับ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สิบหก บิตนะครับผม การรับสัญญาณส่งสัญญาณนะครับ สามารถทำได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เอาจริงๆ จากที่ผมเคยลอง test มานะครับ ไกลกว่านั้นก็ได้นะ ตัว ไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ผมทำการทดสอบโดยการเดินนะครับ แล้วก็จะมีวนกับหลังหันนะครับ เพื่อให้มีการเอาตัวบังสัญญาณนะครับ ระยะที่ยืนปัจจุบันครับ ระยะ สอง เมตรนะครับผม ลองทดสอบนะครับ ไมค์ เซเว่น Rim นะครับ ดี ดับเบิลยู สิบ ทดสอบนะครับ อันนี้ระยะ สิบ เมตรนะครับผม ทดสอบ ไมค์ เซเว่น Rim นะครับ ดี ดับเบิลยู สิบ ทดสอบนะครับ สิบห้า เมตร เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ทดสอบสัญญาณนะครับ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับผม สามสิบ เมตรนะครับ สัญญาณยังดีอยู่หรือเปล่าครับผมระยะ สามสิบ เมตรนะครับ สี่สิบ เมตรยังโอเคอยู่นะครับ ทดสอบนะครับสัญญาณเสียงนะครับ ระยะ ห้าสิบ เมตรครับผม ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร ทดสอบระยะครับผม เจ็ดสิบ เมตร โอเคไหมครับ โอเค ทดสอบไมค์ เซเว่น Rim นะครับ ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ แปดสิบ เมตรนะครับผม ทดสอบระยะ แปดสิบ เมตรครับ ระยะทดสอบอยู่ที่ เก้าสิบ เมตรนะครับผม ทดสอบ เก้าสิบ เมตรครับ ได้ยินไหมเอ่ย เก้าสิบ เมตรนะครับ ทดสอบนะครับ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ระยะทดสอบประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับผม ลองดูนะครับว่าได้ยินหรือเปล่านะครับผม นี่คือเสียงจากกล้อง Panasonic จี เก้า นะครับ นี่คือเสียงจากไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับ ในโหมดธรรมดาไม่ได้เปิด Noise Cancelling นะครับผม นี้เป็นเสียงจากไมค์ เซเว่น Rim ดี ดับเบิลยู สิบ นะครับผม ใช้โหมด Noise Cancelling เอ เอ็น ซี นะครับ โอเคนะครับ นี้เป็นเสียงแบบปกตินะครับ ไม่ได้เปิด Noise Cancelling นะครับ อันนี้เราเปิดพัดลมไว้ที่เบอร์หนึ่งนะครับผม โดยที่ไม่ได้เปิดโหมด Noise Cancelling นะครับ ทดสอบไมค์ เซเว่น Rim นะครับ ใช้โหมด Noise Cancelling นะครับ มีการเปิดพัดลมเจาะด้านข้างนะครับ อันนี้ครับเราจะมาใช้ตัวช่วยในการกันเสียงลมนะครับ ก็คือเจ้า windshield ตัวนี้นะครับ ลองติดเพิ่มไปดูนะครับ ที่มีแถมมาในชุดประกอบ windshield เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเปิดพัดลมนะครับ ทดสอบเสียงนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ กลับไปเป็นโหมดปกตินะครับ ไม่ได้เปิด Noise Cancelling นะครับ ทดสอบสัญญาณเสียงนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดนะครับ ตอนนี้เป็นโหมด Noise Cancelling นะครับ ลองดูนะครับ สัญญาณเสียงที่ได้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากการที่ผมได้ทดลองใช้งานมานะครับ ผมว่าเป็นไมค์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่ผมชอบมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้นอกจากขนาดเล็กนะครับ คุณภาพมันยังไม่เล็กด้วยในเรื่องของการส่งสัญญาณนะครับ ลองเดินดูแล้วสัญญาณก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้เพจ Advanced Photo System นะครับ เพจ เซเว่น Rim Thailand นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ